คุณ หมอทางด้านโภชนาการของโรงพยาบาลนะครับหมอ แพทย์หญิงเดี๋ยวพบกับแพทย์หญิงประภาพรคูเกษมรัตน์นะครับนายแพทย์ชำนาญการทางด้านโภชนาการของ โรงพยาบาลสมุทรสาครนะครับ
หญิงประภาพรภูเกษมนะคะ เป็นหมอโภชนศาสตร์คลินิกประจำที่โรงพยาบาลสมุทรสาครนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยก็ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานวันนี้นะคะ ที่เป็นงาน สังคมผู้สูงใส่ใจสุขภาพนะคะ ก็ ปัจจุบันเรื่องของการดูแลสุขภาพก็มีบทบาทมากขึ้นนะคะ ซึ่งการดูแลสุขภาพจริง ๆ ก็ มีหลายมิติมีหลายด้าน ทั้งเรื่องการออกกำลังกาย แต่ว่าเรื่องอาหารก็เป็นปัจจัยด้านหนึ่งนะคะ ที่มีส่วนในการดูแลสุขภาพนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือสำหรับเรื่องอาหารเองสำหรับสังคมผู้สูงอายุอะค่ะในปัจจุบันก็คือควรจะรับประทานอาหารให้หลากหลายครบถ้วนนะคะ ทั้ง 5 หมู่นะคะ ได้ในพลังงานที่เหมาะสมนะคะก็ได้สารอาหารหลักที่จำเป็นที่ควรจะต้องได้รับไม่ว่าจะเป็นพวกข้าวแป้งหรือกลุ่มคาร์โบไฮเดรตนะคะ แล้วก็พวกโปรตีน ซึ่งก็จำเป็นจะต้องได้รับครบถ้วนเหมือนกันนะคะ เนื่องจากว่าในคนไทยอ่ะเราพบว่าเรามีการรับประทานในผู้สูงอายุเนี่ยรับประทานโปรตีนน้อยลง ซึ่งก็จะส่งผลทำให้เกี่ยวกับมวลกล้ามเนื้อหรือกล้ามเนื้อของผู้สูงอายุเนี่ยลดลงซึ่งโดยปกติอะค่ะตัวกล้ามเนื้อของผู้สูงอายุอะลดลงเรื่อยๆ ตามอายุอยู่แล้วนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนอกจากเรื่องอาหารที่จะต้องใส่ใจแล้วนะคะ ก็ยังมีเรื่องของตัวการออกกำลังกายที่จะต้องทำควบคู่กันไปด้วยนะคะ เพื่อให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรียนรองผู้อำนวยการด้านบริการทุติยภูมิและตติยภูมิโรงพยาบาลสมุทรสาคร เนื่องจากปัจจุบันประเทศไทยได้ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยอย่างเป็นรูปแบบ ผู้สูงอายุที่กล่าวมานั้น หมายถึงผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปทางต่างๆที่ใช้กิจกรรมในการทำงานในแต่ละวัน การเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายที่เสื่อมสภาพลงทำให้เกิดปัญหาสุขภาพต่างๆนะคะ ดังนั้นนะคะผู้สูงอายุยังได้รับสารอาหารนะคะที่จำเป็นนะคะ การรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะให้ครบ 5 หมู่ในปริมาณที่ไม่มากเกินไปและไม่น้อยจนเกินไปนะคะและได้รับพลังงานอย่างเพียงพอจะช่วยพัฒนาสมองความจำและสร้างภูมิต้านทานโรคได้เป็นอย่างดี การจัดโครงการในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ให้ผู้สูงอายุ และผู้ดูแลมีความเข้าใจในการเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสมตามหลักโภชนาการ ตระหนักถึงปัญหาภาวะทุพโภชนาการในผู้สูงอายุ และเพื่อจัดกิจกรรมสนับสนุนวันนักกำหนดอาหารประจำปี 2566 ผู้เข้าร่วมโครงการประกอบด้วย ผู้ป่วย ญาติ ผู้สูงอายุ ประชาชนทั่วไป ผู้บริหาร เจ้าหน้าที่ และคณะทำงานโรงพยาบาลสมุทรสาคร รวมจำนวนประมาณ 170 ท่าน ในนามของคณะดำเนินงาน เจ้าหน้าที่ และผู้เข้าร่วมโครงการ ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการสังคมสูงวัยใส่ใจสุขภาพ โรงพยาบาลสมุทรสาคร ปีงบประมาณ 2566 ในครั้งนี้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธานกล่าวเปิดโครงการค่ะ
สวัสดีค่ะ และก็ผู้เข้าร่วมงานทุกท่านตลอดจนผู้ ที่อยู่ในที่นี้ทุกคนนะคะที่กำลังเดินรีแลกซ์กันอยู่นะคะ ดิฉันรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่ได้มา ร่วมในพิธีเปิดโครงการสังคมผู้สูงวัยใส่ใจสุขภาพ ใส่ใจโภชนาการโรงพยาบาลสมุทรสาครประจำปี 2566 ในครั้งนี้ โรงพยาบาลสมุทรสาครเนี่ยได้เล็งเห็นถึงความสำคัญด้านโภชนาการในผู้สูงอายุประสงค์ให้ผู้สูงอายุและผู้ดูแลมีความเข้าใจในการเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสมตามหลักโภชนาการให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการดูแลผู้สูงอายุเพิ่มความตระหนักด้านปัญหาภาวะทุพโภชนาการในผู้สูงอายุ แล้วก็เพื่อจัดกิจกรรมสนับสนุนวันนักกำหนดอาหารครั้งนี้นะคะ Asean Dietitian's Day ชื่อเพราะเชียวค่ะ ขอขอบคุณคณะผู้จัดงานและผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่านที่ได้ให้ความสำคัญและมีส่วนร่วมในการจัดโครงการในครั้งนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วฉันขอเปิดโครงการสังคมผู้สูงวัยใส่ใจสุขภาพใส่ใจโภชนาการโรงพยาบาลสมุทรสาครประจำปี 2566 ในครั้งนี้
เดียนสามนกกะว่าวมันฮ้องยุงทองมันมามองไหววอน
จากไปสวีวีวี
จากไปสวีวีวี
ถ้าบุญเฮามีคงจะได้เจอกัน
ถ้าบุญเฮามีคงจะได้เจอกันเฮามีคงจะได้เจอกัน
ถ้าบุญเฮามีคงจะได้เจอกัน
มาอ่ะ แต่ละฐานก็จะมีกิจกรรม
พัชรีสั่งด้วงนะคะ บางคนอาจจะคาบหน้าคาบตาเจอกันบ้างเนาะอะค่ะ วันนี้นะคะก็คืออันดับแรกนะคะ เราจะต้องมาเรียนรู้การธงโภชนาการก่อนนะคะ ถ้าสมมติวันนี้เราเกิน 1,400 เราต้องทำไงคะ วันถัดไปเราก็ลดปริมาณลงแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นการจัดการบริหารตัวเองได้นะคะ ก็คืออยู่ที่ประมาณ 1,600 กิโลแคลอรี่ ก็กระจายเหมือนกันเพียงแค่ให้จำง่ายๆ อาจจะต้องเป็นหมูสับประเภทนี้ แต่หมูสับระวังนะคะ หมูสับเราต้องทำเอง ไม่ใช่ซื้อตามแถวท้องตลาด เพราะถ้าเราซื้อตามแถวท้องตลาดเป็นยังไงคะ ผสมมันใช่
สุขภาพของเรานะคะก็คือจะเป็น 661 นะคะ 661 ก็คือ น้ำตาลวันหนึ่งนะคะไม่เกิน 6 ช้อนชานะคะน้ำมันไม่เกิน 6 ช้อนชาและเกลือไม่เกิน 1 ช้อนชาต่อวันนะคะวันหนึ่งกินกี่ขวดคะ บางคนกินขวดเดียวบางคนกิน2ขวดบางคนกิน3ขวดนะคะกิน3ขวดได้น้ำตาลไปแล้ว15ช้อนนะคะฉะนั้นนะคะเครื่องดื่มต่างๆนะคะในผู้สูงอายุนะคะต้องดูด้วยนะคะเพราะว่าในเครื่องดื่มนะคะน้ำอัดลมนะคะน้ำหวานน้ำสมุนไพรต่างๆนะคะที่เราซื้อจากตลาดนะคะให้ดูด้วยนะคะเพราะว่าน้ำพวกนี้นะคะจะมีส่วนผสมของน้ำตาล นะคะมีน้ำตาลอยู่เท่าไหร่คะ
น้ำตาล9 กรัมค่ะ
9 กรัมหรือประมาณกี่ช้อนชาคะ
ช้อนชาครึ่งตาลอยู่6
ต้อง
แคลอรี่ค่ะ
ดูฝั่งนี้ เราลองดูฝั่งนี้
ได้ไหมคะ ได้ถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยในการที่เราทำอาหารเพื่อสุขภาพขึ้นมานะคะ เราจะต้องพยายามใช้เครื่องปรุงรสในปริมาณที่พอดีนะคะ ที่เหมาะสมกับสุขภาพของแต่ละบุคคล ความดันโลหิต มีภาวะเกี่ยวกับเรื่องของไตเสื่อม เราต้องลดอาหารที่มีอะไรคะ โซเดียมสูงหรือว่าความเค็มถูกไหมคะ อาจจะใช้แค่ เต้าหู้หรือว่าใช้ถั่วเหลืองในการทำอย่างเดียวใช่ไหมคะ แต่น้ำเต้าหู้ของเราวันนี้เนี่ยเราใช้โปรตีนนะคะของเวย์โปรตีนเนี่ยใส่ลงไปด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยพอเราดื่มนะคะที่เป็นนมถั่วเหลืองที่สำเร็จรูปนะคะ เราใช้แค่น้ำมาผสมก็กลายเป็นน้ำเต้าหู้ได้แล้วเหมือนกันนะคะ หลังเช่นอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะที่เราใช้
นั้นแปลว่าถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวอะค่ะ น้ำซุปมันมีรสชาติอยู่แล้วถูกไหมคะ ทุกครั้งเขาจะบอกเลยค่ะว่าชิมก่อนปรุง แต่สมัยนี้ปกตินี่แหละ แต่เราต้องจำกัดการกินก็คือ 1 วันได้ประมาณแค่ 6 ช้อนชา
พอเราทำแบบสอบถามประเมินความพึงพอใจพร้อมกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะ แจกอาหารกลางวันนะครับ เป็นฟักทอง เป็นข้าวบาเล่ เป็นลูกเดือยนะครับ แล้วก็ไข่มุกเราเสริมเข้าไปนะครับ แล้วก็ขนมจีบนะครับ เป็นขนมจีบไข่ขาวนะ